เอ้าเย็ดแค่ล้มเหรอครับ ล้มเหรอ ลื่นเหรอฮะ โหยบุบเลย เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับPangPoundPuan Channel นะครับก็ตอนนี้นะครับกำลังขับรถไปทำงานนะครับ อากาศดีดีดีเฮียอะไรแล้วครับฝนจะตกแล้วนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะไปทันหรือเปล่าก็รู้สึกว่ามันเริ่มลงเม็ดแล้วด้วยเนี่ย งามไส้ละกู จะต้องเป็นวันอ้าวพี่โอ้โหคือจะเลี้ยวโอ้โหก็เปิดไฟหน่อยเด้ แม่ให้ตายแต่ละคน คือตอนนี้ก็ต้องรีบซิ่งหน่อยนะครับว่ากลัวเพราะว่านั่นแหละเดี๋ยว เพราะว่ากลัวจะไปไม่ทัน ไม่ใช่ไม่ทันที่ทำงานนะไม่ทันฝนตก นะครับตอนนี้ถนนมันยังไม่เปียกก็เลย ซิ่งหน่อยนะครับถนนมันอาจจะยังไม่ลื่นมากแต่ก็อยากให้ทุกคนขับขี่ระมัดระวังกันด้วยครับในช่วงเวลาที่ ฝนตกและรถเยอะขนาดนี้นี่ก็บ่ายโมงเองทำไมมันรถเยอะจังวะอุ้ยเฮีย ลงเมดแล้วลงเมดลงเมด โอ้ งามไส้กูแล้วชีวิตเอ้าเย็ดแค่ เฮ้ย โอ้โหมาคนละทางโอ้ย ไม่ทันแล้วทุกคน ฝนตกแล้ว โอ้โอ้ ตกแล้วตกแล้วโอ้ยกูเพิ่งเช็ดรถล้างรถเมื่อวาน โอ้ยตายตาย ติดเดอะเฮลอะไรครับเนี่ย โอ้ยตกเฉยไม่ทันว่ะ โอ้ย เรียบร้อย รถชนแน่ๆเลยโอ้ย เป็นไรปะครับ อ๋อ ใช่ครับ โอ้ยมันตกเลยตอนนี้วันเนี้ย ล้มเหรอครับ ล้มเหรอ ลื่นเหรอฮะ เป็นไรไหมอ่ะ โอ้แล้วฝนตกอีก เข็นลงไปก่อนไหม เข็นลงไปก่อนไหม เข็นลงไปข้างล่างก่อนไหมครับ เปียก โหยบุบเลย อันนี้ไม่ใช่ใช่ไหม อันนี้ใช่ปะ เก็บไปก่อนก็ได้นะ ถ้านั่งค่อมไปได้ไหมครับเดี๋ยวผมไอ้นี่ไปเดี๋ยวผมถีบให้ มันลื่นใช่ไหม เอานี้เก็บไว้ก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวมีกระเป๋าไหมใส่ได้ไหม
ใส่ข้างๆก็ได้ค่ะ
ใส่ตรงไหนเอ่ย เดี๋ยวตรง
แกนร้องอันนี้ไม่รู้อะไร
น่าจะเป็นอะไรสักอย่างนั่นแหละครับ
ข้างในมีของครับ
ใส่ได้ไหมใส่ได้ไหม บอกลูกค้าก่อนก็ได้ครับ ขอใส่หน่อยนะ มันเลอะนิดนึงอ่ะ เข็นลงไปดีกว่าไหม เข็นลงไปดีกว่าไหมน่าจะดีกว่าเนาะ เดี๋ยวขับไปหลบฝนก่อนก็ได้ครับผมว่าเข็นไปหลบฝนก่อนก็ได้ฝนมันตกไงถ้ามันลื่น แต่ว่าเมื่อกี้คือลื่นเราไม่ได้ชนกับใครใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่ได้ชนครับ
ไม่ได้ชนเนาะ
ไม่ชนที่มันลื่น
อ๋อ
คันหน้าเขาเบรก
ขอคันหน้าเขาเบรก
ใช่ค่ะมอไซค์คันหน้าเขาเบรก แล้วหนูก็ต้องเบรกตามเขาไงหนูก็เลยไหลแล้วเขาก็ไหลไปเหมือนกัน
อ๋อแต่เขาไม่รู้ใช่ไหมเขาไม่รู้ใช่ไหมว่าเราล้ม
เขาไม่รู้เขาไปตรงนู้นนะพี่เขาอยู่ตรงนู้นกันอะ
อ๋อเขาอยู่ข้างล่าง
ก็สามคันอะเมื่อกี้ตรงเนี้ย สามคัน
สามคัน
ที่ล้มอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวลงไปจอดข้างล่างก็ได้ครับเดี๋ยวผมลงไปจอดแล้วเดี๋ยวผมขึ้นมาช่วยเข็น เดี๋ยว ไปหลบตรงนู้นน่ะกองกระบะที่เขากระพริบไฟไว้อ่ะ
หน้านะ
หรือไม่ก็ค่อยๆไหลลงไปก็ได้ครับทางมัน slope อ่ะ
อย่าเบรกหน้านะ
โอ้ฝนตกอีก <laughs> อย่างเซ็งเลย โอเคครับ
ดูหลัง
ไปก่อนเลยฮะไปก่อนเลยค่อยๆไหลไปค่อยๆไหลไป ฝนตกทีไรเจออุบัติเหตุทุกทีเลย
รัชดาเป็นเงี้ยครับ
แล้วเมื่อกี้คู่กรณีเขาไปไหนแล้วครับ ไปแล้วเหรอ คือคู่กรณีเขาขับไปแล้วใช่ไหม ตามหลังมามันไอ้กล้องมันไม่ทันเห็นไง ล้มไปก่อนใช่
เขาล้มมาแล้วเขาก็ มีคันหลังคันหนึ่ง
ที่เป็นรถเก๋งใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะมอเตอร์ไซค์
ออกมอเตอร์ไซค์เหมือนกันเลยเนาะ มีประกันไหมครับเนี่ย ไม่มีด้วยเนาะ โอ้แล้วฝนก็มาตกอะไรตอนนี้เนาะ หน้าร้อนแท้ๆ เจ็บเยอะไหมครับ
เป็นแค่ที่ขา
อ๋อ
หน่อย
คือตรงนี้คืออันนี้คือมันขาดหรือแล้วหรือว่าอันนี้ตอนอันนี้ตรงนี้รูเนี้ยรูนี้คือรูที่ขูดใช่ไหม
เอ๋
อ๋อ
ค่ะลูกค้า ค่ะพอดีหนูเกิดอุบัติเหตุอะค่ะเดี๋ยวลูกค้ารอสักครู่นะคะ ค่ะพอดี
อืม
อ๋อไม่เป็นมากค่ะเป็นแค่ขา ใช่
อันนี้พี่จะไปไหนครับเนี่ย
ครับ
ไปไหนครับเนี่ยวันนี้
เข้า ในเมืองอะครับทำคุยงานต่อ
อ๋อแต่เมื่อกี้คือเห็นน้องเขาเกิดอุบัติเหตุพอดีเลยใช่ไหม
ใช่ครับ หลายคันอยู่ครับเพราะว่าเรียงๆกันมาเลย
อ๋อผมก็ว่าทำไมรถมันติดแปลก
มันเริ่มตก
ๆแต่ดีนะตก ไม่หนักมากแต่ก็เปียกอยู่ น้องเขาจะเคลียร์ยังไงครับเนี่ย แล้วจะไปยังไงอะครับรถ
น่าจะไปได้
อยู่ที่ไหนครับที่ไปส่งอะ
อยู่
เพื่อผมผ่าน เพื่อเฉย
ซอยพุ่มอุไร
ๆไปทางไหนวะ
เนี่ยพี่มันไปทางนี้แหละแต่ว่า
ตรงไปเรื่อยๆเลยเหรอ
มันไปเลี้ยวตรง เนี่ยค่ะแยกสุทธิสารนะคะ
อ๋อเดี๋ยวดูขอดูหน่อย ลึกไหม
ลึก
โอ้ลึกน่าดูเลย
ใช่ พี่บูลอุปถัมภ์
อ๋อ
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวหนูไปเองก็ได้ไม่ได้เจ็บมาก
ไม่แล้วมันจะขี่ได้หรอ
อยู่ได้อะ
โอ้ยโอ้โห
แต่ว่าไฟมันหักเฉย
อะไรนะครับ
ไฟมันหักกับอะไรมันร่วงอ่ะเมื่อกี้เลยที่มันหลุดอ่ะ
มีปลายคันหลุดอย่างเดียวมั้งหน้าหลุด ลองขับดูน่าจะไม่มีอะไร ดูแต่สภาพแล้วก็
ไม่ผมกลัวมันขี่ไม่ได้ไงแล้วถ้ามันไปล้มอีกอะ
ไม่ว่าผม
โอเคขอบคุณมากครับ ไม่เป็นไรเนาะ
ค่ะไม่เป็นไร
ชัวร์นะว่าได้
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ดีรถหนักไม่เหยียบพี่เขาเบรกทัน
อืมแต่ดีโชคดีด้วย ทางมัน slope ด้วยไงแล้วถนนมันลื่นอ่ะถ้าเขาเบรกเมื่อกี้ไม่ได้มันก็ น่าจะทับอยู่อ่ะ
เพราะว่าคันหน้าเขาลื่นก่อนหนู
ลองสตาร์ทดูแล้วเมื่อกี้ยังไม่ได้สตาร์ทเนาะ
เมื่อกี้สตาร์ทลงมาแล้ว
อ๋อเมื่อกี้สตาร์ทลงมาแล้วใช่ไหมคันเร่งอะไรปกติดีไหม
ปกติค่ะ
มันหักแค่ตรงไหนครับตรงนี้ใช่ไหม
ตรงนี้กับอันนี้
ไฟเลี้ยวอย่างเดียว มันล้มฝั่งไหนครับ โอ้ย
เลยลงฝั่งนี้เลย
ฝั่งนี้เลยเหรอ
ใช่
ลองสตาร์ทแล้วก็ลองไอ้นี่ก่อนนะเวลาก่อนจะขับอะครับลองปล่อยคลัตช์เหยียบเบรกเช็คเบรกก่อนนะแล้วค่อยไป นะครับ ครับ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ ไปซ้ายก่อนครับ ขับดีๆนะครับอย่าเหยียบเบรกหนักนะ พยายามบีบเบรกมือกับเท้าพร้อมๆกันนะครับมันช่วยได้ โอเคขับดีๆครับ โอ้ย โอ้โหเมื่อกี้ก็อีกคู่หนึ่ง โอ้ยไอ้เหี้ยนี่ก็ ตกหนักเอาเรื่องอยู่ หุยตอนนี้ก็ตกหนักเอาเรื่องอยู่ครับ แต่ก็ไหนๆก็มาแล้วอะเปียกละฝ่าไปเลยแล้วกัน โอ้ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ ฝนตก อุบัติเหตุมันเกิดได้ทุกเมื่อเลยอะ แต่คือตั้งแต่ที่ผมเจอฝนตกมาเนี่ยก็2 รอบแล้วนะ คลิปแรกก็ลงไปแล้ววันนั้นฝนตกวันแรกก็ เจออุบัติเหตุแต่อันนี้ก็คือไม่ได้เจอจะๆแต่ก็เมื่อกี้ก็เรียกว่าเกือบจะๆแล้วกันคือเขาล้มก่อนหน้าพอดีแล้วผมตามหลังมาพอดีเลยเห็นอุบัติเหตุก็ ถือว่าได้ลงไปช่วยเหลือน้องเขาหน่อยนะครับ เขาก็ไปส่งงานช้าด้วยก็ฝากทุกคนที่แบบว่าสั่งแก๊ปหรือว่าแบบพวกแบบ ส่งอาหารอะไรเงี้ยนะฮะ ฝากหน่อยแล้วกันนะว่า ถ้าเกิดอุบัติเหตุก็อารมณ์อร่วยแล้วก็ เข้าใจน้องที่เขาเกิดอุบัติเหตุกันด้วยนะครับ เซ็งจัดเลยวันนี้ ฝนตกตัวเปียก รถก็เพิ่งเช็ดเมื่อวาน โอ้ยถ้าไม่เกี่ยวออกจากบ้านเร็วกว่านี้ก็คงไม่เปียกอ่ะ <laughs> เอ้ยตรงนี้ไม่ค่อยตกแล้วครับทุกคน ได้อยู่ เนี่ยนะเวลาผม เจอฝนปุ๊บเนี่ยผมปรับ traction 4เลยนะ เพื่อไม่ให้ล้อมันปัดนะครับ ข้อดีของการขับรถบิ๊กไบค์หรือว่ารถที่เป็นรถใหญ่ ทรง ไม่ว่าจะเป็นทรงอะไรก็ตาม sport naked ก็ ข้อดีของมันคือมันมี ABS นะครับแล้วก็มีพวกระบบไฟฟ้าในการช่วยเหลือในเรื่องของ ความลื่น ความลื่นของล้ออะไรพวกนี้นะฮะ ABS ก็ช่วยไม่ให้ในเรื่องของล้อมันล็อกไม่ให้ช่วยไม่เรียกว่าช่วยให้ล้อรถของเราเนี่ยมันไม่ฟรีนะฟรีก็หมายถึงว่าล็อกไปเลยแล้วก็ทำให้ไหลแล้วก็เบรกไม่อยู่อะไรประมาณนั้นนะครับตามที่ผมเข้าใจนะ นะครับก็ประมาณนี้ ก็สุดท้ายนี้นะครับก็อย่างที่บอกครับฝาก ในเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะฮะขับรถเนี่ยมัน อันตรายนะครับใช้สติสมาธิเยอะๆถ้าเกิดผมเจอฝนตกหรือว่าใครเจอฝนตกก็ตามนะครับขับช้าหน่อยได้ก็ดีนะฮะอย่าขับเร็วเลยมัน ไม่คุ้มชีวิตเรานะครับไม่คุ้มความเสี่ยงแถมเสียงานเสียการอีกนะฮะ ก็ขอให้น้องคนเมื่อกี้นะครับปลอดภัยนะครับแล้วก็คนที่เกิดอุบัติเหตุตอนช่วงฝนตกนะครับก็ ขอให้ปลอดภัยกันทุกคนเลยนะครับเมื่อกี้ก็มีรถจูบตูดกันอีกคันหนึ่งนะ ก่อนหน้านี้ก็เห็นน้องคนหนึ่งเข็นรถด้วยแต่ว่าเข้าไปช่วยไม่ทันแล้วครับ ก็ วันนี้ก็ยังไม่ได้รีบไปทำงานมากก็อยากจะเข้าไปช่วยอยู่แต่ว่า ขึ้นสะพานมาแล้วอะแล้วน้องเขาอยู่ข้างล่างจะให้วนกลับไปช่วยก็ น้องเขาน่าจะหายไปแล้ว นะครับกลับรถไกล โอเค ก็สำหรับวันนี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมเหมือนเดิมนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับตอนนี้ก็มีไมค์แล้วอ่ะ เสียงมันก็ดีอ่ะชัดหน่อยดูเรียวไม่ได้ดูเรียวกูไม่ได้พากแล้วนะฮะมันเรียวจริงๆนะครับ แค่นี้แหละสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆเลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝากช่องPangPoundPuanไว้ในดวงใจของทุกคนด้วยนะฮะ สวัสดีครับ